สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับวันนี้เรามาลองทิปกันดูครับวันนี้นะครับฉบับไม่ต้องฟังเสียงเพราะลูกค้าชุดนี้ลูกค้าได้ฟังเสียงบ่อย แล้วก็ได้ฟังเสียงแทบทุกวันนะครับ เพราะว่าเป็นชุดโปรโมชั่นที่ว่าสินค้ายอดฮิตประจำวันประจำปี แล้วก็ประจำสัปดาห์นะกับชุดกินปลายอดฮิตนะครับวันนี้เดือนสิงหาคมอัปเดตโปรโมชั่นวันนี้ 30 สิงหาคมที่อุบลราชธานีนะครับ 30 สิงหาคม 2565 ที่อุบลราชธานี ชุดกินปลานี้มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันว่าชุดกินปลานี้ทำไมชุดนี้ถึงเป็นชุดยอดฮิต แล้วก็เป็นชุดขายดีประจำวันประจำสัปดาห์ ประจำเดือนและก็ประจำปีครับ 39,900 บาท เริ่มต้นที่ Power Amp นะวันนี้กับ MT 800 นะครับ 1 แท่น 1,200 วัตต์คูณ 2 นะครับ ขับ channel ละ 2 ใบ channel 1ขับเสียงกลาง channel 2ขับเสียงเบสนะครับ แล้วก็มี EQ มี cross นะครับแล้วก็มีไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เนี่ยไมค์ลอยนะ1ชุด 2 ตัวนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟรุ่น TD8 อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี rack ขนาด 8U ลึก 24 ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียม rack 2 ฝานะครับนี่ไมค์ลอยเป็นรุ่นเสาหน้านะครับทีนี้นะแล้วก็มีมิกเซอร์ครับมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นี่นะครับนี่อาจารย์ดิมโทรศัพท์ไหมอาจารย์ดิม นี่ลองเปิดชุดนี้ฟังหน่อยครับลองทิปลองทิป แล้วก็จะมีมิกเซอร์ตัวนี้รุ่น4 Channel นะครับ3 parametric ครับมี EQ มี cross อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ ครบเซตพร้อมใช้งานมี EQ Equalizer ครับนี่ 16 โปรแกรมครับตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆ Bluetooth USB นะครับฟังก์ชันครบเซตพร้อมใช้งานครับตัวนี้ 4 Channel นะสำหรับเซตนี้นะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆ ก็ครบเซตแล้วก็มี sub bass ลูกค้าสามารถเลือกสูตรได้ครับเป็น sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วแผ่นดินไหว นี่ที่ลูกค้าสั่งจองมาจากนครศรีธรรมราชก็จะเป็นชุดแผ่นดินไหวนะครับ2ใบ ไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดลำโพงเป็นรุ่น 18 Pro 2แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้4นิ้วนะครับทั้งหมด 2 ใบแล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น TD 1 12 นิ้วลำโพง 400 วัตต์ 1290 แหลม unit คอม CC network ในตัวในตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครับอุปกรณ์ต่างๆ ชุดแขนสลักลูกปืน นี่ครับหูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งสีโจตันที่เราเลือกใช้นะครับ นี่สีโจตันที่สวยนี่สลักลูกปืนนะครับนี่ชุดแขนโรงงานเป็นรุ่นเพจหลบฝนนะครับข้างหลังเนี่ย นี่ดูชุดเพจข้างหลังครับเป็นเพจหลบฝน ชุดแขนสลักโรงงานสีโจตันที่สวยครับตัวนี้ ทั้งหมด 2 ใบครับทั้งหมด 2 ใบ นี่นะครับทั้งหมด 2 ใบ แล้วก็ sub bass ก็เป็นแผ่นดินไหวหรือว่าเลือกเป็นเทอร์โบ หรือว่าเป็น BV ก็ได้ลูกค้าต้องการเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ชุดกินปลา 39,900 บาทนี่อาจารย์ดีมพวกกำลังเตรียม ลูกค้าสอบถามมาเยอะใน YouTube ว่าทำไมอาจารย์ดีมถึงหัวสีทองครับ ถ้าเป็นสีทองทำไมไม่ย้อมสีเขียวครับ
บัตรจี้เยอะ
บัตรกีเยอะ <laughs> เนี่ยบัตรกีเยอะเอาฟังเสียงคร่าวๆนะฟังคร่าวๆก่อนนะมีฟังเสียงคร่าวๆก่อนนะมีครับ โอ้แหลมจัดจ้านครับจัดจ้านมากครับเสียงแหลม ยังไม่ได้คัด EQ นะครับ โอ้เสียงนับไม่แหดเมื่อกี้นี่บาดใจแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ครับนี่โอเคนะครับ
กะแม่นละน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโต เก่าเก่าเกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวอยู่ทง เขาขาวมวยรวยคือปานปอกกล้วยอายจังได้ลงลืมสาวเลี้ยงงัวอยู่ทงเคยบอกหักน้องลืมแล้วสันติ เสียดายเด้ เสียดายน้องตั้งตารอ รอด้วยใจจดจ่อเขียนงัวทาย เป็นแรมปี เต็มบังขีฟ้าสายลมพัดวี วี อายกลับมาวันนี้อายกลับมีคนใหม่มา ชม คนซาจนจน ว่าอายควงสาวผู้ใหม่ คือเหยียบหัวใจ สาวเลี้ยงงัวแท้ละนา อยากเอาละหัวตอบหัวใจอายคนมันยา นั่งหันอยู่คันแทนาจักสัญญากับน้องเฮ็ดหยัง ก็เป็นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจังลืมคำเว้าสัญญาหักอยู่ทุ่งดอกจา ตะวันคำลงจงหัวทั้งให้ทั้งยา
ฝากชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับนี่เป็นชุดกินปลาครับกินปลา
มาเป็นตา สัง
ชุดอัปเดตนี่ครับลูกค้าก็มารับมาแต่อำเภอใดก็ครับนี่ครับ
กุดข้าวปุ้นครับ
กุดข้าวปุ้นนะครับเนาะโอ้นี่มารับชุดเครื่องเสียงครับวันนี้ครับวันนี้30
ครับผม
สิงหาคมนะครับนี่บรรยากาศก็นี่ครับอากาศเย็นสบายครับอุณหภูมิฝนตกดีครับช่วงนี้ฝนดีครับช่วงนี้ครับนะครับ <laughs> ฝนตกดีครับ นี่นะอีกสักครู่เราชมชุด 8x8 นะครับชุดนี้ไปที่สกลนครครับจังหวัดสกลนคร พี่น้องทั้งสกลนครรอรับครับอำเภอกุสุมานครับตอนนี้ไปกุสุมาน พี่น้องทั้งกุสุมานรอรับเลยนะครับสกลนครหรือนครพนมเนี่ย จะดิมอำเภอกุสุมานอยู่จังหวัดไหนนะ สกลหรือนคร
สกล
สกลนครนะเนาะสกลนครและกุสุมานนะครับ พี่น้องทั้งผู้ไทยเฮานะครับรอรับครับรอรับชุดนี้นะครับทางกุสุมาน 139,000 บาทครับชุดนี้เดี๋ยวรอรับนะครับเนี่ยฝากติดตามด้วยกันแล้วกันโปรโมชั่นมากมายในชุดกินปลาลูกค้ามารับครับชุดนี้ นะครับนี่ถือว่าเป็นชุดยอดฮิตประจำวันประจำสัปดาห์และก็ประจำเดือนนะครับอุปกรณ์ต่างๆ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วนะครับนี่ก็เป็นชุดโปรโมชั่นที่ดีหนึ่งยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 3,499 บาทนะครับ ตู้พร้อมดอกตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานส่วนตู้พร้อมดอก 4 ใบแพ็กเกจ 13,599 บาท 4 ใบ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันครับ2คูณ2 39,900 บาท พร้อมกับไมค์ลอยจูนขึ้นได้ จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เซตนี้ทั้งระบบเนี่ยครับไมค์ลอย นี่ครับจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้อ่ะฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ 39,900 บาท ชุดกินปลาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เมื่ออายสุขสันต์แต่เป็นวันที่น้องตรม นั่งระทมคืนคมอยู่ห่ม บางทัน ได้ยินแต่เสียงไทบ้านเขาห้องเอิ้นควันนั่งเหงาอยู่เงาบางทันมองอายลืมมันคำสัญญา เมื่ออายกินดองน้องได้สองไปช่วยงาน น้องบ่หานไปงานอายดอกอายจ้า ก็เลยฝากสองคนข้างบ้านช่วยงานวิวาห์ ขันไปยานน้ำตา น้ำตาน้องหงนวย สุขีได้ น้องขอ อวย พรเขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้าสาวด้วย ให้สุขี มันยามได้ป้อนไข่ด้วย ให้อาย